โอ้ยเขาบ่ได้ปักแบบนั้น <laughs> สิปักคือเบ็ดคันน่ะบ่
เอา
เบ็ดปลาโลดเขาบ่ได้ปักแบบนั้นเอาปลายพุ่นแหมเอาปลายแหลมๆพุ่นน่ะทิ่มลงน้ำอ่ะ
โอ้ เอาเหรอ
เออแบบนั้นล่ะทิ่มลงไป
อย่างนี้เหรอ
เออปักดินไว้นั่นละเขาเอิ้นเบ็ดปลาโลด <laughs> เหลือสองหลังสุดท้ายแล้วมันบ่
อืม
เออปักพุ่นละตรงแหลมนั่นละ นั่นละปักหันเลย เลิกว่าน้ำ
ดึก
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมา หาปักเบ็ดปลาหลดใส่เบ็ดปลาหลดน้ำหิมห้วยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงมรสุมครับพี่น้องพายุเข้าอีกแล้วบ่ได้ออกไปหาล่าปลาไปหายิงปลาดอก ช่วงนี้ก็สิได้หากินน้ำทงน้ำทาน้ำห้วยพวกนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดปลาหลด15หลัง เอา ยามกลับเลยเจ้าของยามเลย ใส่แล้วก็สิยามกลับเลยแหละครับพี่น้องเพราะว่าเงียขี้ไก่เดียน นี่เบิ่งว่ามีปลาหลดบ่ฮะ
ตึกตึกด้วยอ่ะ
ฮะ <laughs> ถึกบ่
ว้ายตึกตึกด้วยอ่ะ อุ้ยพันกิ่งไม้
ถึกบ่ เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ
อุ้ยพันกิ่งไม้ค่ะ
ถึกหรือบ่ถึก อีเจ้ามันลำอย่างอยู่ผู้เดียวโอ้โหถึกปลาครับพี่น้องนี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดึงขึ้นได้บ่ตกห้วยเด้อ นี่
อ้าวเบ็ดขี้ตั๋วตัวนี้
<laughs> เบ็ดขี้ตัวจังได
ไหนบอกว่าเบ็ดปลาหลดไง
<laughs> มันก็สิถือคู่ปลาล่ะเอา นี่เป็นปลาขาวหน่อยแหละครับพี่น้อง
มันพัน
นี่ ปลาขาวเอาปลดเลย เบ็ดเบอร์น้อยๆครับพี่น้องนี่ นี่เอา
ใส่เลยนะ
ใส่เลย เสียบเงียเลย ไป เดี๋ยวผมพาเลาะเบ็ด ยามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง15หลัง ปลาที่ถือกับสีมีปลาพวกนี้แหละครับพี่น้องปลาขาวปลา ลดมีบูปลาลดกระไดคู่มือนี่มันลดหายากแล้วครับพี่น้องปลาลด หล่อนอีกแล้ว <laughs> หล่อนโอ้โหบ่ต้องห่วงเลยเบ็ดปลาลดนี่เรื่องหล่อนนี่ <laughs> แม่บ้านผมเพิ่นกะเขาก็เคยใส่นี่แหละครับพี่น้องเที่ยแรก
พันกิ่งไม้
ฮะคล่องบ่ มีปลาบ่
ปลากิ่งไม้
<laughs> โอ้มันหลุดได้นี่แบบนี้ คันบ่หลุด บ่มีไอ้บ่เกี่ยวของอิหยังขึ้นมาดอกกู มีแววอยู่ครับพี่น้องมีแววอยู่
คันเลย
เพราะว่ายามหลังใดมันก็พันเกี่ยวไอ้ไม้เกี่ยวหยังอยู่บ่มีปลาบ่แสดงว่ามันหลุดไปแล้ว เหี้ยขี้เดียนนี่ปลามันก็สิกินไว้ในจักหน่อยครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปดีกว่า หนักหนักหนักเอาโอ้ มีโตก็พี่น้องหลังนี้
เฮ้ย ปลา
นี่
กา
ปากกาครับพี่น้อง แต่ปลาหลดนี่ยังไม่ได้เห็นอยู่
ที่ตัวอุ้ย
บ่สมซื่อเลยเนาะ
กินอย่างลึกเลยอ่ะ
บ่ได้บ่ล่ะ บ่สมซื่อจักเม็ดบอกว่าเบ็ดปลาหลด แต่ว่า ยังบ่เห็นปลาหลดอยู่ ถ้าได้บ่คือสิได้ตัดเทียกทิ่มบ่นี่
อุ้ยลึกอ่ะ
กินมึกเลิกใส่เบิ่งกันนะ หาเบ็ดตีปากกันเบิ่งแหน่หาเบ็ดพอบ่ เฮ้ยออกบ่ได้ดอกไปเอา ตัดเบ็ดเลย <laughs> กินเลือกพร้อมแล้วครับพี่น้องเพราะว่า เบ็ดเบอร์น้อยๆครับพี่น้อง เบ็ดเบอร์บักน้อยๆประมาณปลาซิวกินได้พุ่นล่ะ ปลามันก็เลยกินเลิกแหน่หน่อย ใส่ละเบ็ดอยู่นี่ ยามหลังต่อไปเลย เหลืออีก3หลังครับพี่น้อง1 2 3ก็เบิดแล้ว รอบแรก รอบแรกมีแต้มแล้ว ตึกตึกอีกแล้วตึกตึกอีกแล้วเฮ้ยมีแต้มอีกแล้วครับพี่น้องมีแต้มอีกแล้วเดี๋ยวขอเบิ่งหลังนี้ก่อน ขอเบิ่งหลังนี้ก่อน ว้ายหลังนี้บ่ร้อนครับพี่น้อง สามแต้มสามแต้ม ใส่ละผู้ปลดปลา คุณมาอีกแล้วคุณ นี่ มาอีกแล้ว
โอ้ยขี้ตัวอีกแล้ว
<laughs> ปลดได้บ่ล่ะ ตัดสายทิ่มเลย
ไม่ได้อ่ะดึงอะไรเหรอ
ดึงออกรถเอ้านี่ ปลดได้บ่ตัวนี้
อันนี้ได้
อันนี้ได้บ่เอาได้ปลดตัวนี้ก่อน ปลดได้บ่ล่ะ นี่เป็นปากกาปลาขาวแล้วก็ ปลากระแยงปลากระแยงแม่ไข่ผมเด้อนี่แม่นบ่ มึงท้องอึงลึงอยู่ ระวังเงี่ยงมันนี่เด้อ ปลดได้บ่ล่ะ
อ้าว
ดึงนั่นน่ะ
ยากจัง
ดึงกล้องเอ้า อ้าวสรุปรอบแรกเห็นปลาอยู่3ตัวครับพี่น้อง
ดึง
เดี๋ยวผมจะปักถิ่มไว้สักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวจัง มายามมาอีกรอบหนึ่ง ยามไปเรื่อยๆแหล้วครับพี่น้องหาแนวไปกินสวยแล้วมื้อนี้ <laughs> หลังนี่ตัวมานนี่ ปักลงไป ไปถิ่มไว้อีกสักพักนึงก่อน ตอนนี้เวลาเที่ยงๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพากันยามอีกจักรอบก่อนแล้วจังไปหากีปลากินเนาะ <laughs> แม่นบ่สิเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเพิ่นว่า
อยากปิ้งปลา
<laughs> เป็นไดบ่มีหยังเลยนั่น
ไม่มีเหยื่อก็ยังอยู่
ไปเบิ่งหลังนั่น ปลาเขาก็ได้3ตัวครับพี่น้อง <laughs> อ่านกินสวยเหรอ จังได
อุ้ยแน่น
<laughs> ตกห่วยนี่ล่ะ
ว้า
ฮะอิหยังล่ะ
ว
อิหยังคือจังบ่ดิ้น <laughs> คือจังบ่ดิ้นมันยังว่ามันบ่ถูกผมมันจังถูกอยู่ตัวนี้
โอ้ยกินอย่างลึกเลยอ่ะ
บ่ โอ้ย ขึ้นมามันจังดิ้นบ่ปลดได้บ่ล่ะสิเสียเบ็ดอีกคือเก่าบ่
อืม
เบิ่งทรง ใส่เบิ่งปากเพิ่นแหน่ สองหลังแล้วเด้
โอ้ยลึกอ่ะ
ลึกโอ้ยจบอีกแล้วคือเก่าครับพี่น้อง
อุ้ยตกใจ
คือบ่ล่ะ เบ็ดปลาหลดแต่บ่เห็นปลาหลดจักเที่ย
เบ็ดขี้ตัว
ดึงขาดลงไปยังล่ะ มาเบิ่ง โอ้ยนี่เบ็ดมันอยู่นี่เองนี่
เอามา เอามาปะ
เราเสียเบ็ดออกเว้ย เอาเสียเมียเลย เบิ่งอาการแล้ว บ่คือปานใดครับพี่น้อง ปลาหลดก็บ่เห็นจักตัว เหงื่อยังคือเก่าถ้าเหงื่อยังคือเก่าแสดงว่า ปลาบ่แล่น สงสัยมันสิท่าน้ำรวดพุ่นล่ะคือปลาก็ได้
หน้าตามันเป็นยังไงปลาหลด
<laughs> ว่าไปคือปลาหลดนั่นล่ะหน้าก็จังปลาหลดนั่นล่ะ
แมว
คือเก่า รอบสองนี่ว่ามันสิขี้ร้ายก็รอบแรกบ่เนาะ <laughs> คือสิหากินบ่หมานแท้ช่วงนี้ ใส่เบ็ดหิมห้วยยังสิบ่ถึกปลา
อุ้ยเกี่ยวเกี่ยว
ถึกปลาถึกปลาเขียวเขียวอ๋อหลุด
เกี่ยวหลุดเกี่ยวหลุด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา มาอีกแล้วครับพี่น้องปลาขาวหน่อย เอา
น้อยจริงๆไม่ดีนะมันยังเกี่ยวพุงแก
เติมกัน เพื่อได้บ่ล่ะ
ได้อยู่แล้ว
นะ <laughs> ใครก็บ่ถึกหยังอยู่ อะ เสียบเมียถิ่มไว้ รอบแรกกับลังนี่เด้ปลาขาว รอบนี้สิบ่ถืออีกบ่ <laughs> เอ้า เฮ้ยรอบสองก็ยังมาอยู่เด้อนี่ <laughs> หลังเคยถือก็ถือคือเก่านี่แหม หลังบ่ถือก็บ่ถือ
ปลาขาวอีกเหรอ
เอ้า เออ พออีกแน่ ปลาขาวอีกแล้ว ปลาลดนี่ ยังบ่ได้เห็นหน้าอยู่กินเลิกบ่ เบิ่งทรงแล้วคือกินเลิกแท้บ่ได้บ่ล่ะ
ลึกปะ
ดึงลวดดึงลวด
ดึงตึ้งๆเลยเหรอ
เออ ดึงงอเบ็ดออกมาน่ะแหม เออนั่นแหละปลดจังซั่นแหละเออนั่นแหละ
อุ้ยกระเด็น
โอ้ย ใครเด้กระเด็นอยู่เทิงโคกแล้ว นี่ เออปลาเพิ่นก็ได้แต่มันอึดแต่อยากเนาะ <laughs> แล้วสวยย้อนบ่ล่ะนี่ รู้สึกว่าสิเป็นหิวข้าวแล้วล่ะครับพี่น้อง ปลาก็ยังบ่ได้ได้อยู่ เด็ด บ่พอแล้วสวยย้อนปลาก็ได้ โอ้ แดดมาออกนี่เนาะบัดนี้ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว <laughs> โดนปลาขาวอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้
<laughs>
แดดออกแล้วบัดนี้ว่ามันสิครึ้มเบิดมื้อ
ปลาขาวใหญ่ เอ้าดินแห้งจัง
มาเอ้า ปลดเส้นนี้ละเดี๋ยวอีกเหลืออีก3หลังครับพี่น้องเดี๋ยวยามให้เบิดก่อน ใส่ละใส่ไว้นี่ได้ละ อุ้ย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 มาหมาน มาหมานสามหลังสุดท้ายบ่บัดนี้ เอา ปลดปลดปลด เออได้ปลากาอีกแล้วครับพี่น้องแต่ปลาหลดนี่บ่ได้เห็น เอา อีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายหมานปลาหลดได้แม่เนาะ จวบหุยหุย เอ้ยเป็นหยังนี่ปลากาคือปลานิล ปลานิลน้อยครับพี่น้อง ปลานิลลุดสาเขาเจ้าตัวนี้โอ้ยปลากาดอกปลานิลปลานิล ปลานิลลุดสาเขาเจ้า <laughs> โตแต่ลิตนเนาะเจ้าของ เอา
ว้าเป็นลม
ปลดตัวนี้ แต่ลิตนซาตัวนี้ เอาปลดให้แน่
4 5 9 9 ตัว
ไปไป ไป <laughs> สรุปว่าได้ปลาอยู่9 ตัวครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมพาไป กี้ปลา กี้ปลากินสวยอยู่เถียงหมดแล้วครับพี่น้องไป หอมปิ้งปลาห่วยๆแล้วครับพี่น้อง คิดว่าสิสุกดีแล้วล่ะเนาะ มื้อนี้ก็กินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง หรือว่าลาบงัวเขียว นี่ เอาคือบ่ลงเบิดนั่น
เนี่ยคุณสกอน
นี่ เอาลงเบิดเนี่ย อันนี้ไปได้บักทั่วมากินกับครับพี่น้อง หาแนวกลับบ่ได้เอายอดบักทั่วนี่แล้วมากลับ เด้อพี่เด้อ น้ำลายแตกพี่ กินกับปิ้งปลาหอมๆ <laughs> มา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 จัดมาจัดมาพอละ
เกลือกระเด็นใส่แล้ว
<laughs> นั่นล่ะมันจังสิได้นัวแม่พี่ปื๊ดเอา มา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 บัดนี้ เอาผู้ตัดหญ้าเขาก็ตัดไปเด้อบัดนี้ อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ
เดี๋ยวเกลือ
บ่
กระเด็นใส่
เอานี่เขาเอา
เขี่ยกันอย่างนี้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบัดนี้ กินข้าวสวยกินข้าวทงน้ำกันบัดนี้แซ่บๆเฮ้ย
จอง จองปลาไข่
เอา จองรวดเอารวดเอารวดเอาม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 า กินกับ ลาบงัวเขียวตำซั่วบักหุ่ง
เป็นไงสีเป็นตาแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาเพิ่นก็บ่ใส่ขี้ได้เด้ครับพี่น้องนี่
โอ๊ย
คันกินถือขี้คือแดนก็แซ่บคือเก่าล่ะ <laughs> เนาะ
ไม่เป็นไรหรอกมือก็ฉีกไส้เดือนมา <laughs>
ถือว่าผ่าน คือไก่เนี่ย เนาะ
ครับ
<laughs>
มันหิวหรือมันเสียบนะ
เฮ้ยมันแบบ ปลาขาวกับไข่ด้วยครับพี่น้องพี่
กินบ้างสิ
เอา เอา น่ากินน้ำได้หวะเนี่ย
จังไส้เดือนปะ
อันแล้วบ่ใส่ขี้มันออก
<laughs>
กินแบบระแวงระแวง จำได้บ่ล่ะตัวใดเป็ดคาอยู่ในปากที่เจ้าของดึงขาดอะขี้ก็บ่ใส่
ไม่ได้
สุดยอด
อย่าไปกินหัวมันจ้ะล่ะ
กินยังก็แซ่บหรอกครับพี่น้องกินข้าวทุ่ง เบิ่งโลดบรรยากาศข้างหลังนี่สุดยอด <laughs> กินแล้วว่าสิพากันไปกู้เลยแหละครับพี่น้องเบิ่งทรงแล้วบ่คือ เบ็ดปลาหลดแนวใดบุบ่ได้ปลาหลดจักตัว
เป็ดขี้ตัว
<laughs> ใส่เบ็ดปลาหลดแต่บ่ได้ปลาหลดจักตัว เพิ่นว่าอยากกินปิ้งปลาหลดเหมือนกัน <laughs> บ่เห็นปลาหลด
ได้จัก10ตัวนะอู้
โอ้ยแต่เก่านี่ใส่เบ็ดปลาหลดบ้านบ่พลาดแล้วครับพี่น้องปลาหลด
อืม
แต่คู่มือนี่มัน ไงล่ะมันบ่คือเก่าแล้ว
นี่ดูไข่นี
โบ้กินนะ
่ อ่ะนี่ บีเอาบี
มีกี่เดือนบ่ล่ะ
มีดิ
ปลากระแยงไข่
อืม อืมโคตรมันเลย
เบิดเท่านั้นเบิดเท่านั้น มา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 ครับพี่น้อง แซ่บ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  เดี๋ยวมาลุ้นรอบกู้กันอีกเที่ยครับพี่น้องว่าสิ <laughs> มีปลาหลดติดอีหลีบ่โอ้ย เบ็ดปลาหลดแต่ บ่เห็นปลาหลดจักตัว ช่วงนี้ก็น่าจะโอ้ยหล่อนคู่หลัง น่าจะบ่ายก็กลัวแล้วครับพี่น้องเอาคือบ่เก็บเขาอันนี้ดีๆนั่นเฮ็ดเขาดีๆเนี่ยมันสิคล่องเด้ <laughs> ในบ้านผมก็ได้ ปฏิได้ใส่เที่ยเดียวเด้ สองหลัง
ทีเดียวแล้วไม่เห็นปลาหลด
<laughs> สองหลังยังบ่เห็นอีหยังอยู่ เงียนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับพี่น้องหล่อนคู่หลังอยู่แล้ว
อ้าว
ทิ่มไปโดนปะนี่ โอ้ย โอ้ย หล่อนคือเก่า <laughs> ปลาก็บ่เห็น สามหลังสี่หลัง มิดซีรี ดึงขึ้นมา กองดึงมาโลด
ติดหรือว่าได้ปลาห่วย
เอ้ย <laughs> บ่ได้หยังคือเก่า <laughs> เอาเก็บเลยเด้อนี่เก็บให้น้ำเลยเด้อ <laughs> รอบกูนี่ย่านบ่เห็นหยังอยู่ครับพี่น้อง สี่หลังเลยยังเสยอยู่ เว้ย บ่มีหยังอีหลีครับพี่น้อง <laughs> เอ้ยมากี่ไล่แต่รอบนี้ เดี๋ยวมาหลังนี่เป็นติ่งๆบัดนึงครับพี่น้องไปขั้นเบ็ดติ่งยอบๆเป็นจังได๋โอ้ยโอ้ยมีปลาอีหลีครับพี่น้องเว้ยปลาหยังจังซั่นปลาหยังนี่ <laughs> ปากกาอีกแล้วครับพี่น้องอีหยังกองสินี่
ทำไมอ่ะ
นี่
มันเอาเชือกพันตัวเองแล้ว
จังว่า
เหรอ
มันกอจังได มันกอจังไดคือกองซั่น
โอ้มันหงายตีลังกาเอาเชือกพันตัวเอง
อ๋อมันหงายขีบ
อืม
ติดซื่อโอ
นี่
้ กินเลิกอีกแล้วครับพี่น้อง ปากกา สูตรเก่า ปนนี่เด้อเดี๋ยวสิย่างเก็บมาดอก มีแต้มแล้วครับพี่น้องมีโตแล้ว <laughs> เห็นปากกาแล้วตัวนึง เฮ็ดจังได้สิได้กินปลาหลดบ่มีคือเก่า ให้แม่บ้านนำเก็บดอก หลังสุดท้ายครับพี่น้อง
ไม่ต้องลุ้นเบาว่อง
แมว <laughs> บ่มีหยังคือเก่า เอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่านครับพี่น้อง รอบกู้นี่แห้งขี้ไล่กว่าสองรอบนั่นเนาะ
ได้ตัวเดียวแบ่งยังไงล่ะ
บ่แล้วแรงจ้อยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงผมสิเอาหาเงี้ยเขียดตะโมมาใส่ร่องเบิง <laughs> ใส่อยู่ทงหน้าบุญละเพื่อมันหมานเพื่อได้กินปลาตัวใหญ่ๆสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง